นิยายเสียงเรื่องคนหัวใจเถื่อน ตอนที่สิบแปด เหมือนเดิม หลับไม่อยากตื่น น้ำอบ น้ำอบ ตื่นเถอะ เช้าแล้ว พุธอาบน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวน้ำอบค่อยอาบ เผื่อพี่การันมารับแต่เช้า พุธต้องแวะไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านด้วย พุธกรองรีบลุกไปอาบน้ำ เพราะถ้าพี่ชายเธอมา ขืนชักช้าเขาจะรำคาญ พี่การันไม่ชอบอะไรที่ช้าๆ อ้าว น้ำอบ ยังไม่ตื่นเหรอ นี่พุธอาบน้ำเสร็จแล้วนะ พุธกรองมองคนที่นอนบนเตียง นิ่งอีกแล้ว น้ำอบ ไม่เอานะ พุธไม่ชอบแบบนี้ ตื่นเถอะ จะได้เวลาพี่การันมารับแล้ว พุธกรองเริ่มรู้สึกว่าไม่ปกติอีกแล้ว รีบเข้าไปเขย่าตัวน้ำอบ น้ำอบ น้ำอบ ตื่น ไม่เอานะ พุธไม่ชอบแบบนี้ ตื่นเถอะ เงียบสนิท น้ำอบยังคงนอนนิ่ง หายใจสม่ำเสมอ อย่าบอกนะว่าจะไม่ยอมตื่น พุธกรองไม่รอ รีบออกไปหาปู่กับย่าข้างนอก ปู่คะ ย่าคะ น้ำอบไม่ยอมตื่นอีกแล้วค่ะ พุธปลุกนานเกือบสามสิบนาทีแล้ว ไม่กระดิกตัวเลย ทำยังไงดีคะ พุธไม่รู้จะเรียกยังไงแล้ว ปู่ช่วยไปดูทีเถอะค่ะ พุธกลัวเป็นเหมือนตอนอยู่ที่โรงพยาบาล สองสามีภรรยามองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไร เดี๋ยวปู่ไปดูเอง ย่าไม่ต้องเข้าไปหรอก เดินลำบาก พุธกรองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาการันทันที ชายชราเดินเข้าห้องนอนของน้ำอบ ร่างหลานสาวเขานอนอยู่บนเตียงนั่น เหมือนคนนอนหลับทั่วไป หายใจเป็นจังหวะ เหมือนคนจำศีลจริงๆ ปู่เปลวเข้าไปปลุกหลานสาว เรียกเบาๆ น้ำอบเอ้ย หลาน ตื่นเถอะลูก จะได้เวลาแล้ว นอนอะไรเยอะแยะลูก ตื่นได้แล้วมั้ง เดี๋ยวต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีก จะตกเครื่องเอานะลูก ปู่ยกมือหนาใหญ่เหี่ยวย่นตามอายุ ลูบเบาๆที่หัวของหลานสาว มาเถอะลูก กลับมาเถอะ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่เวลาของหนู ตื่นเถอะลูก ปู่คะ ทำยังไงดีคะ นี่เกือบชั่วโมงแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้นะ พุธไม่ชอบเลยค่ะ กลัวน้ำอบไม่ตื่น พุธกรองบ่นเบาๆ อยู่ใกล้ๆปู่ หนูพุธกรอง เฝ้าน้ำอบไว้นะลูก ปู่จะไปที่ห้องพระสักหน่อย ไม่ต้องตกใจหรอก เดี๋ยวก็ตื่น ปู่เปลวพูดปลอบใจหญิงสาว ลึกๆในใจปู่ก็หวั่นใจเหมือนกัน ว่าแล้วไหมล่ะ คิดอะไรไว้ไม่มีผิดเลย อะไรนักหนานะ หลับเป็นไม่ได้เลย ไม่อยากตื่นทุกที การันวางสายจากพุทธกรอง เขากำลังขับรถออกจากรั้วบ้านพอดี ดีที่เขาตื่นเช้า ถึงจะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เป็นอย่างที่เขากังวล นึกห่วงพุทธกรองเหมือนกัน กลัวว่าจะทำอะไรไม่ถูก นี่ปู่เปลวไปปลุกแล้วก็ยังไม่ตื่นอีกเหรอ การันเร่งเครื่องให้เร็วยิ่งขึ้น ไม่นานเขาก็มาถึงบ้าน สวัสดีครับย่า การันไม่ลืมที่จะยกมือไหว้หญิงชรา ไหว้พระเถอะลูก พ่อคุณเข้าไปดูน้องให้ย่าที ปู่อยู่ในห้องพระโน่นแล้ว หน้าของผู้เป็นย่าดูกังวล รีบเดินลิ่วไปที่ห้องนอนของน้ำอบทันที ภาพที่เขาเห็นน้ำอบนอนบนเตียงเหมือนเดิมทุกอย่าง นอนนิ่ง แปลก วันนี้ทำไมเหมือนหญิงสาวยิ้ม การันกระพริบตา ยิ้มจริงๆ พี่การันพุทธกรองเดินมาใกล้ๆพี่ชาย ทำไมน้ำอบยิ้มคะพี่ น้ำอบ น้ำอบ กัญญวี ตื่นได้แล้ว นอนนานเกินไปแล้วนะ การันจับแขน นวลนั่น แผลที่ต้นแขนนั่น สะดุดตาเขา น้ำอบ ตื่น เขาถอนหายใจ อ้าว พ่อการันมาแล้วเหรอ เป็นยังไง ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ปู่เปลวเดินเข้ามาในห้องอีกครั้ง พร้อมย่าปราง พุทธกรองเข้าไปประคองย่าปรางให้มานั่งที่เก้าอี้ข้างเตียง การันเริ่มกังวล เขาไม่ได้ห่วงว่าจะขึ้นเครื่องทันไหม แต่เด็กนี่นอนแบบนี้น่าเป็นห่วง นอนเหมือนคนมีความสุข เหมือนคนไม่อยากตื่น ย่าปรางจับมือหลานสาวมากุมไว้ น้ำอบเอ้ย กลับมาเถอะลูก ยังไม่ถึงเวลา กลับมาก่อน ไม่ใช่ที่ของลูกนะ ตื่นเถอะนะหลาน ย่าปรางพูดพึมพำ แต่ทุกคนที่อยู่ในห้องก็ได้ยิน การันถอนหายใจ เขาเดินไปอีกฝั่งของเตียง จับมืออีกข้างของน้ำอบมากุมไว้ เขาก้มลงไปกระซิบที่หูของคนที่หลับสนิท น้ำอบ ตื่นได้แล้ว เธอยังมีงานอีกมากมายที่จะต้องรีบทำให้เสร็จ รีบตื่นขึ้นมาทำงาน ปู่กับย่าของเธอต้องการคนดูแล เธอกับฉันมีเรื่องที่จะต้องคุยกันอีกมากมาย ตื่นเดี๋ยวนี้นะ เขารู้สึกได้ว่า มือขาวยาวเรียวที่เขากุมไว้ นิ้วเริ่มกระดิก ร่างเริ่มกระตุก เขารีบดึงร่างของน้ำอบขึ้นมากอดไว้แนบอก เป็นอย่างที่เขาคิด ร่างทั้งร่างของหญิงสาว กระตุกแรงกว่าทุกครั้ง หลังจากนั้นก็สั่น ปู่เปลวกับย่าปรางตกใจแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จริงอย่างที่พุทธกรองเล่าให้ฟังเมื่อวาน นี่ถ้าไม่เห็นกับตา ปู่กับย่าจะไม่เชื่อเด็ดขาด หลานสาวเขาจากที่นอนนิ่งๆเมื่อกี้ พอการันปลุก กระซิบที่หู ภาพก็เป็นอย่างที่เห็น น้ำอบ ตื่นแล้วใช่ไหมลูก ลืมตาสิ ผู้เป็นย่ายังกุมมือหลานสาวคนสวยไว้ ร้องเรียกเสียงสั่น น้ำอบ ขออยู่ที่นี่ได้ไหมคะ น้ำอบไม่อยากกลับเลย ที่นี่เย็นสบาย น้ำอบชอบ เสียงพูดสั่นตามแรงสั่นของตัวเอง ทุกคนหันมามองหน้ากัน การันกระชับร่างที่สั่นนั้นให้แน่นยิ่งขึ้น น้ำอบ ตื่นเดี๋ยวนี้นะ ตื่นได้แล้ว การันก้มหน้ามองคนในอ้อมกอด ไม่ถึงห้านาที หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้น มีอาการสั่นอยู่บ้าง การันเห็นว่าคนในอ้อมกอดเขาค่อยๆลืมตา เขาก็ค่อยๆวางร่างบางนั้นลงไปนอนเหมือนเดิม หยิบผ้าห่มขึ้นมาห่มให้หญิงสาว เพื่อให้อุ่นขึ้น ทุกคนถอนหายใจเสียงดังอย่างโล่งอก มีอะไรกันหรอคะปู่ ย่า นี่น้ำอบตื่นสายอีกแล้วหรอคะ ขอโทษนะคะ น้ำอบตาตื่น พยายามข่มความสั่นของร่างกายไว้ ไม่ให้สั่นมาก และยิ่งเห็นการันมายืนอยู่ข้างๆเตียง เธอยิ่งลุกลน ทำไมพี่ชายพุทธกลองมาแต่เช้าเลย ไม่มีอะไรหรอกลูก เอาละ น้ำอบก็รีบอาบน้ำแต่งตัวนะ เดี๋ยวพี่เขาจะรอนาน เย่ปรางบอกกับหลานสาว และทั้งปู่ ย่า การันก็เดินออกไปที่ห้องรับแขก พ่อการัน นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่น้ำอบเป็นแบบนี้ ปู่เปลวถามชายหนุ่มด้วยสีหน้าวิตกกังวล ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับปู่ การันตอบปู่ไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เขาเองก็เริ่มที่จะสงสัยแล้ว เด็กนั่นเป็นอะไรกันแน่ แล้วนี่ถ้าไปนอนที่อื่น มีอาการแบบนี้ใครจะปลุกได้ ทำไงดีละปู่ นี่ถ้าพ่อการันไม่มา ลำพังปู่ปลุก น้ำอบจะตื่นไหม แล้วทุกครั้งนานไหมลูกกว่าน้ำอบจะตื่น แล้วใครเป็นคนปลุก พยาบาลหรือหมอ เย็บปรางถามชายหนุ่ม ผมปลุกทุกครั้งครับ แต่ผมสงสัยว่า ทำไมก่อนที่น้องจะลืมตา ร่างน้องต้องกระตุกทุกครั้งเลย ครั้งนี้ยิ่งกระตุกแรงกว่าเดิมมาก เออ ปู่ปลุกน้องนานไหมครับ นาน หลายนาที หนูพุดกรองปลุกแล้วไม่ตื่น เลยออกมาตามปู่ เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ ปู่เปลวตอบคำถามชายหนุ่มด้วยสีหน้ากังวลเหมือนเดิม นี่ต้องไปอยู่ที่กรุงเทพตั้งสองอาทิตย์ ปู่เริ่มเป็นห่วงแล้วสิ ย่า กดโทรศัพท์หาพ่อน้ำอบให้หน่อยสิ อยู่ๆ ปู่เปลวก็เปลี่ยนเรื่อง เออ ไม่มีอะไรหรอก พอดีโทรศัพท์น้ำอบหาย ยังไม่ได้ซื้อใหม่ แล้วนี่ยังไม่กลับกรุงเทพกันใช่ไหม แล้วมีใครอยู่บ้านบ้าง น้ำอบจะขึ้นเครื่องไปเคลียร์งานบัญชีเขาวันนี้ ตาปรุงอยู่ไหม อ้าว แล้วนี่น้ำอบจะเข้าบ้านยังไง อะไรกัน ทำไมต้องเปลี่ยน นี่คิดอะไรกันอยู่ ไม่คิดว่าลูกจะกลับบ้านเลยหรือไง เสียงปู่เปลวดังขึ้นเรื่อยๆ ฮะ แกว่าไงนะ แล้วนี่เอกสารลูกค้าเขาไม่เสียหายหมดแล้วหรือ เออ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะฝากของไปรับขวัญเหลนละกัน มีอะไรเหรอคะปู่ ย่าปรางเห็นท่าทางปู่อารมณ์ไม่ค่อยดี เมื่อคุยโทรศัพท์กับลูกชาย ไม่มีคนอยู่บ้าน ตาปรุงไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน อีกนานกว่าจะกลับ แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น แม่ลูกสะใภ้ของย่าน่ะ สั่งให้ตาปรุงเปลี่ยนกุญแจบ้านทั้งหมด มันอ้างว่าไม่มีคนอยู่บ้าน เพื่อมีขโมย ส่วนเอกสารของน้ำอบ ถ้ามีมาให้ขนส่งวางแอบไว้ข้างบ้าน ป่านนี้ไม่ตากแดดตากฝนเสียหายหมดแล้วหรือ แล้วน้ำอบจะเข้าบ้านยังไง ดูมันทำกับลูกมัน มันไม่ถามสักคำว่าลูกมันจะสบาย หรือไม่สบาย หายหรือยัง ปู่เปลวพูดจบก็โมโหขึ้นมาอีกครั้ง ใจเย็นๆเถอะปู่ ไว้ถามหลานก่อนว่าจะเอายังไง ย่าว่าของสำคัญของน้ำอบที่บ้านคงไม่มีอะไรหรอก เพราะไม่เคยมีกับเขา ส่วนเรื่องเอกสารสำคัญ หลานก็เก็บมาหมดแล้ว น่าจะเหลือแต่เสื้อผ้านิดหน่อย หลานออกมาแล้ว เงียบๆนะปู่ ย่าพูดเอง เรียบร้อยแล้วเหรอลูก น้ำอบ มานั่งนี่แป๊บหนึ่งลูก ย่าปรางเรียกหลานสาวเข้ามาใกล้ๆ หนูมีอะไรสำคัญที่เหลืออยู่ที่บ้านกรุงเทพไหม ที่ยังไม่ได้เอาออกมาจากบ้าน ไม่มีแล้วค่ะปู่ น้ำอบขนออกมาหมดแล้ว อ้าว แล้วน้ำอบเอาไปไว้ไหนลูก ปู่เห็นน้ำอบมากระเป๋าใบเดียวเอง เออ น้ำอบยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังค่ะ ของทั้งหมดน้ำอบเอาไปไว้ที่คอนโดของน้ำอบเองค่ะปู่ย่า น้ำอบซื้อไว้ตั้งแต่เริ่มรับทำบัญชี ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ ขอโทษที่ยังไม่ได้เล่าให้ปู่กับย่าฟังค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้ขอโทษปู่กับย่า คอยยังชั่ว ปู่ไม่ห่วงแล้ว งั้นที่จะไปคือไปที่คอนโดใช่ไหม ไม่ต้องไปบ้าน ที่บ้านเขารู้ไหมว่าน้ำอบซื้อคอนโด ปู่ถามต่อ ไม่รู้ค่ะ น้ำอบไม่อยากให้รู้ เพราะถ้าที่บ้านรู้คนอื่นก็ต้องรู้ น้ำอบรำคาญค่ะ ขอโทษนะคะที่น้ำอบพูดตรงๆ นายเอกกับนายเจตนั่นใช่ไหม ย่าปรางถามหลานสาว ใช่ค่ะย่า หญิงสาวตอบหน้านิ่งๆ ก็ดีแล้ว เราจะรู้กันแค่นี้ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ปู่เปลวพูดสำทับอีกที เอาละเอาละรู้อย่างนี้แล้วปู่กับย่าก็สบายใจ เดี๋ยวย้ายมาที่นี่ก็ไม่มีใครกล้าตามมาหรอก ตอนนี้รีบไปสนามบินกันเถอะ เอานี่ไปไว้ใช้ระหว่างอยู่ที่นู่น รีบทำ ถ้าเป็นไปได้ เก็บของมาให้หมด มาทำเสียที่บ้านเรา ปู่กับย่าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมาก ปู่เปลวยื่นเงินสดให้หลานสาว รับไปเถอะลูก เอาไปไว้ใช้ ปู่กับย่าอยากให้ ย่าปรางต้องพูดอีกที น้ำอบถึงยอมรับเงินจำนวนนั้น พ่อการันฝากดูน้องด้วยนะลูก ปู่เปลวพูดเบาๆกับการัน ไม่ต้องห่วงนะครับปู่ ย่า อย่างน้อยก็มีพุทธกรองอยู่ด้วย ผมไปก่อนนะครับ ระหว่างที่นั่งรถไปที่สนามบิน พุทธกรองนั่งหน้ากับพี่ชาย ทั้งสามคนนั่งเงียบไปตลอดทาง น้ำอบ พุทธกรองทนไม่ไหว ขอถามหน่อยได้ไหม ได้ ถามมาเลย หญิงสาวยิ้มให้เพื่อน เธอคิดว่าพุทธกรองเป็นคนจริงใจ ถามอะไรก็จะตอบ เออ เอกกับเจดนี่เป็นใคร ทำไมน้ำอบไม่อยากเจอเขาขนาดนั้น เอกสิทธิ์เป็นน้องพี่เขยของน้ำอบเอง เขาตามจีบน้ำอบตั้งแต่งานแต่งงานพี่น้ำหอม เขามีแฟนอยู่แล้ว น้ำอบไม่ได้ชอบเขา เหมือนญาติกันมากกว่า เขารับราชการทหารอยู่โคราช เขาจะแวะมาพักที่บ้านตลอด ช่วงเวลานี้แหละที่เขาลางานได้ นานด้วย พ่อกับแม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่น้ำอบไม่ได้ชอบเขาแบบนั้น ส่วนอีกคนคือเจด คบกันตอนที่น้ำอบทำงาน ไม่นานแค่คบกันเฉยๆ เอาจริงๆคือแค่กินข้าวกลางวันด้วยกัน น้ำอบไม่ค่อยมีเวลา เพราะรับทำงานบัญชีไม่มีเวลาให้เขา ก่อนที่น้ำอบจะลาออก เพื่อนน้ำอบมาเล่าให้ฟังว่าเขาไปจีบน้องในแผนก น้ำอบเลยเริ่มห่างเขา แต่ยังไม่ได้บอกเลิก คิดว่ามาถึงบ้านปู่กับย่าก่อนแล้วค่อยบอก แต่ก็ไม่ได้บอกสักที จนโทรศัพท์หายไป แล้วน้ำอบก็จำเบอร์โทรศัพท์เขาไม่ได้แล้ว เจดเป็นคนไม่ค่อยยอมรับความจริง เขาไปหาที่บ้านบ่อยๆ จนพ่อกับแม่ตะเพิดไป ต่อว่าน้ำอบด้วย พ่อกับแม่อยากให้น้ำอบมีแฟนเป็นข้าราชการ ท่านบอกมั่นคง อยากให้ได้เหมือนพี่น้ำหอม ก็คงเอกนั่นแหละ แต่น้ำอบไม่ได้ชอบเขาแบบนั้น หลายอย่างที่น้ำอบไม่ได้ตามใจพ่อกับแม่ ท่านเลยไม่ค่อยเอ็นดูเท่าไหร่ พี่สาวกับน้องชาย พ่อกับแม่จะเอ็นดูมากกว่า แต่น้ำอบก็เข้าใจท่านนะ เพราะฉะนั้นน้ำอบเลยไปซื้อคอนโดอยู่คนเดียว สบายใจดี เข้าใจแล้วล่ะ แหม ตอบเสียยาวเลยนะ พุทธกรองหันมาแซว ก็จะได้ไม่ต้องถามต่อไง น้ำอบก็เบื่อตอบ ถ้ามีคนมาถาม ไม่อยากจำ ไม่อยากเจอด้วย หญิงสาวพูดตรงๆ ไม่ต้องเจอกันเลย น้ำอบเบื่อ อยากไปอยู่เสียไกลๆ ไม่ต้องพบเจอคนเลยยิ่งดี บางทีน้ำอบก็เบื่อหน้าตารูปร่างตัวเอง อะไรทำให้เกิดมาเป็นน้ำอบ บางทีมันก็ไม่ได้ปลอดภัยเลย อยากนอนแบบไม่ต้องตื่น หญิงสาวพูดต่อไปเรื่อยๆ หน้าสวยที่พูดอยู่นั่น เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างรถ แววตาเบื่อหน่ายที่สุด การันกับพุทธกรองหันมามองหน้ากันโดยอัตโนมัติ น้ำอบ น้ำอบ พุทธกรองเรียกหญิงสาวเสียงดัง เมื่อรู้สึกว่าน้ำอบพูดไปเรื่อยแบบไม่ต้องให้ถาม ฮะ อะไรเหรอพุทธกรอง ว่ายังไงนะ พอดีน้ำอบไม่ได้ยิน ถามใหม่ก็ได้นะ หญิงสาวหันหน้าไปมองพุทธกรอง เปล่า ไม่มีอะไร ไม่ถามแล้ว เตรียมตัวเถอะ จะถึงสนามบินแล้ว ชั่วระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง การัน พุทธกรอง และน้ำอบ ก็ถึงกรุงเทพมหานคร การันเรียกให้ลูกน้องเข้ามารับที่สนามบิน ถามเขาหน่อยสิว่าคอนโดเขาอยู่แถวไหน จะได้บอกคนขับรถถูก การันบอกพุทธกรองหลังจากที่น้ำอบหยุดซื้อกาแฟ น้ำอบ คอนโดอยู่แถวไหน จะได้บอกคนขับรถ เดี๋ยวลูกน้องพี่การันจะมารับเราที่นี่ หญิงสาวบอกรายละเอียดที่อยู่ให้กับพุทธกรองไป พี่การันคะ พุทธกรองยื่นรายละเอียดที่น้ำอบจดให้พี่ชายดู อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น เด็กนี่อยู่คอนโดเดียวกับเขา แต่คนละชั้น น้ำอบอยู่ชั้นเจ็ด ส่วนเขาอยู่ชั้นแปด เขายิ้มมุมปาก หนีกันไม่พ้นจริงๆ ดูเถอะ กรุงเทพตั้งกว้าง ทำไมบังเอิญมาอยู่ที่เดียวกันได้ น้ำอบมาซื้อไว้นานหรือยัง พุทธกรองถามต่อ เธอดีใจ โลกกลมจริงๆ ซื้อไว้ตั้งแต่เริ่มทำงานได้ ประมาณปีสาม โดยที่คนที่บ้านไม่รู้เลยเนี่ยนะ แปลกปิดได้ยังไงเนาะ ใช่ ปกติน้ำอบก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้ว ช่วงเรียนก็พักที่หอในมหาวิทยาลัย เสาร์อาทิตย์ก็ทำงาน ปิดเทอมก็ทำงานตลอด เลยไม่จำเป็นต้องบอกใคร น้ำอบเพิ่งกลับไปอยู่บ้าน สองอาทิตย์ก่อนลงไปหาปู่กับย่า แล้วใครเป็นคนส่งเสียน้ำอบอะ อย่าว่าพุทธนะ อยากรู้ ปีหนึ่งปีสองปู่กับย่า รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย พอขึ้นปีสามน้ำอบก็ทำงาน ส่งตัวเอง ส่วนพ่อกับแม่ก็ให้บ้าง เดือนไหนที่น้ำอบเงินไม่พอท่านก็จ่ายให้ รถมาแล้วไปเถอะ งานรออยู่ พุทธกลองแตะแขนน้ำอบ เมื่อรถลูกน้องของพี่ชายเธอมาจอดรอ แปลกจริง พุทธกลองอ่านไลน์พี่ชาย ทำไมพี่การันไม่ให้บอกน้ำอบว่าอยู่คอนโดเดียวกัน ไม่บอกก็ไม่บอก พี่ชายอาจมีเหตุผลอะไรสักอย่าง คืนนี้พี่จะนอนเป็นเพื่อนก่อนนะ พรุ่งนี้พี่ขอตัวจะไปธุระสักหน่อย การันบอกสองสาวเมื่อเข้ามาในห้องพักของน้ำอบแล้ว ส่วนที่เป็นห้องรับแขกมีระนาดตัวย่อมวางอยู่บนตั่งตัวใหญ่ รู้สึกว่าข้าวของเครื่องใช้จะเน้นเป็นไม้เกือบทั้งหมด นี่แสดงว่าเด็กนี่เล่นระนาดเป็น น้ำอบระนาดใครอะ พุทธกลองสงสัย ของน้ำอบเองปู่กับย่าซื้อให้ตั้งแต่เด็กๆ น้ำอบยังคิดอยู่ว่าจะขนกลับใต้ยังไง เพราะค่อนข้างใหญ่ รถน้ำอบคันนิดเดียว แค่เอกสารนี้ก็เต็มรถแล้ว แต่ที่บ้านปู่พุทธก็เห็นมีตัวใหญ่กว่านี้มาก ใช่ของปู่ตัวใหญ่กว่า ส่วนมากผู้ชายจะใช้แบบนั้น เดี๋ยววันไหนว่างงาน น้ำอบเล่นให้ฟังนะ สองพี่น้องสังเกตได้ทันทีเลยว่า พอหญิงสาวพูดถึงระนาดขึ้นมา เธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข แถมเข้าไปดึงผ้าคลุมสีขาวออก ใช้สองมือลูบคลำระนาด เหมือนลืมตัวว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ พักผ่อนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำอบขอทำความสะอาดห้องนอนสักหน่อย หญิงสาวจัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดห้องนอนใหญ่ ใช้เวลาไม่นานก็ย้ายมาทำห้องเล็ก น้ำอบจะนอนห้องเล็ก เพราะติดกับห้องทำงาน สะดวกดี เหลือห้องนอนใหญ่ พุทธจะนอนกับน้ำอบไหม หรือจะนอนห้องใหญ่กับพี่การัน คืนนี้น้ำอบว่าจะเร่งทำงาน อยากให้เสร็จเร็วๆ นอนกับน้ำอบดีกว่า ให้พี่การันนอนห้องใหญ่คนเดียว พี่การันเอาของไปเก็บในห้องได้เลยนะคะ ชายหนุ่มเดินเข้าไปที่ห้องนอนใหญ่ ที่น้ำอบเตรียมไว้ให้ ห้องกว้าง ดูท่าทางชอบงานไม้ เตียง ตู้เสื้อผ้า ราวตากผ้า โคมไฟโต๊ะเครื่องแป้ง สรุปทุกอย่างเป็นไม้เกือบทั้งหมด ห้องนี้เตียงใหญ่ ชุดเครื่องนอนเป็นสีขาวทั้งหมด หนังสือบัญชีเต็มชั้น ใกล้ๆกันมีอีกสองตู้ หนังสือทั้งนั้น เขารู้สึกเหนื่อยๆ อยากอาบน้ำสักหน่อย เหนียวตัวมาก ข้างนอกร้อนอบอ้าวจริงๆ เดี๋ยวน้ำอบจะออกไปซื้อวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร จะทำง่ายๆกินก่อน จะไปดูโทรศัพท์ใหม่ด้วย แป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ พูดจบก็สะพายเป้ เตรียมตัวออกไปข้างนอก เธอรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย น้ำอบไม่พักก่อนเหรอ หน้าซีดแล้วนะ นี่ยังไม่แข็งแรงดีเลย แผลบวมแล้วนั่นน่ะ พุดกรองสังเกตเห็นแผลที่ต้นแขนของน้ำอบบวมๆ ไม่เป็นไรหรอก ร้านอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง พุดกรองพักเถอะ น้ำอบดีขึ้นมากเลย ไม่ต้องห่วงนะ ตามสบาย ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวน้ำอบกลับมา ยังไม่ทันที่พุดกรองจะพูดอะไร น้ำอบก็เปิดประตูออกไปแล้ว ใจหนึ่งก็เป็นห่วงเพื่อน แต่น้ำอบบอกว่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง ก็จริง ห้างอยู่ใกล้ สมัยเรียนพุดกรองก็ไปซื้อของที่ห้างนั่นบ่อยๆ คงไม่มีอะไรหรอกนา ดีเหมือนกัน อาบน้ำก่อนดีกว่า เหนียวตัวมากเลย การันเผลอหลับไปเกือบสามสิบนาที เขาออกมาด้านนอก ที่ส่วนของครัวไม่มีใครอยู่ ไปไหนกันหมด ห้องรับแขกก็ไม่มี เขาเดินไปที่ห้องเล็ก พุดกรองนอนอยู่บนเตียง ห้องนี้ออกแบบได้ดี เท่ากับห้องที่เขานอน แต่ซอยออกมาเป็นห้องทำงานเล็กๆ อีกฝั่งเป็นห้องพระ ใช้ฉากกั้นอย่างลงตัว แล้วเด็กนั่นไปไหน พุดกรอง พุดกรอง น้ำอบไปไหน พี่ไม่เห็นเลย พุดกรองงัวเงีย เพราะเพิ่งจะหลับ เธออาบน้ำแล้วสบายตัว คิดว่าจะนอนเล่น แต่เผลอหลับไปเหมือนกัน น้ำอบยังไม่กลับเหรอคะพี่การัน เห็นบอกว่าจะออกไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วจะซื้อวัตถุดิบมาไว้ทำกับข้าวด้วย พุธจะไปด้วยแล้วค่ะ แต่ไม่ทัน น้ำอบออกไปก่อน บอกว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงจะกลับค่ะ ดื้อจริงๆ พอถึงถิ่นก็ทำเก่ง อย่าให้รู้นะ ว่าไปเป็นลมที่ไหน แล้วคืนนี้อีก เด็กนั่นจะนอนตอนไหน แล้วสิ่งที่เขากังวลก็คือ เด็กนั่นจะหลับลึกอีกไหม นี่แหละคือปัญหา พี่การัน ทำยังไงดีคะ นี่สองชั่วโมงกว่าแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อ เฮ้ย พุธน่าจะไปด้วยตั้งแต่ทีแรก